สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดที่สดใสสำหรับคนหลายหลายคนบางคนได้หยุดบางคนไม่ได้หยุดนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์ไปที่ไหนกันมาบ้างนะจ๊ะ มีความสุขกันไหมปีใหม่ไทยแล้วนะจ๊ะอ่ะมา เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ มากันที่ราศีเมษค่ะ ราศีเมษนะจ๊ะ 16 เมษาถึง 16 พฤษภา อาจารย์ทำให้1เดือนเพราะว่าอาจารย์ทำงานช้านะจ๊ะ1เดือนนี้1เดือนนับต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างชีวิตรักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆมีสุขมีทุกข์มีอะไรที่ต้องแก้ไขมีอะไรที่ต้องเริ่มต้นใหม่หรือไม่วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะถุงทองมาช่วยอ่านไพ่นะจ๊ะมาช่วยอาจารย์อ่านไพ่ อ่ะมาถุงทองช่วยอ่านไพ่นะจ๊ะ เมษ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น3เหรียญเลยโอ้3เหรียญ10ดาบ10ดาบสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะออกไปจากชีวิตหรือเปล่าสิ่งไม่ดีออกไปสิ่งใหม่ๆก็เข้ามาเนาะบางทีการจบอะไรสักอย่างหรือการเสียใจหรือการพลัดพรากจากอะไรสักอย่างมันก็เป็นการทำให้ชีวิตเราอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้สดใสแข็งแรงกว่าเดิมก็ได้อย่าคิดว่าการสูญเสียเป็นสิ่งที่เราจะต้องเสียใจเสมอไปนะจ๊ะโอเคไหม มาดูกันการงานการเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณนะคะไพ่ใบแรกเป็น3เหรียญ กำลังวางแผนอะไรอยู่จ๊ะ นึกถึงการวางแผนนึกถึงการพูดคุยกำลังเจรจากำลังปรึกษาหาที่ปรึกษาสักหน่อยถ้าคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการขยับขยายงาน ก็ได้หรือว่าการที่คุณจะลาออกจากงานหรือตกงานเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้บางคนมองถึงการที่จะวางแผนในชีวิตในวันข้างหน้าจะวางแผนไปทางไหนล่ะสามเหรียญเนี่ยก็คือลักษณะของคนที่แบบปรึกษาหารือหรือบางคนอาจจะมีรายได้ช่องทางใหม่ๆมีอาชีพเสริมเข้ามา มันก็ดีนะหรือว่าบางคนอาจจะอยากได้อาชีพเสริมมากกว่างานประจำแล้วก็ได้ บางทีเรารู้สึกว่างานประจำมันไม่มีอิสระบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการตกงานการโยกย้ายถิ่นฐานบ้านเรือนอาจจะไปอยู่กับครอบครัวหรือการที่จะกลับมาทำงานกับครอบครัวงานกงสีหรือมามีจ็อบพิเศษการงานมีจ็อบพิเศษแต่มันได้อย่างเสียอย่างไหมอะเพราะว่าดูจากไพ่อาจจะเป็นแบบ มีงานพิเศษเข้ามาซึ่งเราอาจจะทำไม่ไหวมันเต็มไม้เต็มมือหรือบางคนเหมือนได้รับรางวัล ไม่ใช่ของมีมูลค่าทาง ทางวัตถุแต่มีค่าทางใจก็ได้นะจ๊ะลักษณะแบบนั้น การเงินของคุณช่วงนี้ยังมีรายได้เข้ามาเป็นรายได้ก้อนเล็กๆน้อยๆเงินเข้ามาเติมเต็มกระเป๋าของคุณเศรษฐกิจในยามนี้ถ้ามีเงินมาเติมมาเต็มบ้างก็ยังดีก็ยังพอสบายอกสบายใจยังมีทุนมีเงินสำรองอยู่นะจ๊ะโชคชะตา ช่วงนี้ หากมีความคาดหวังถึงอะไรถึงโชคชะตาถึงโชคลาภเงินพิเศษหรืองานพิเศษใดๆก็ตาม ฝันนั้นอาจจะยังไม่ได้มันเป็นฝันค้างอ่ะมันยังไม่ได้ได้ขนาดนั้นนะแต่มันเป็นแบบเราจะได้แต่มันไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้นนะจ๊ะยังเป็นคงฝันค้างอยู่นะคะหรือบางคนอาจจะมองหางานใหม่ๆหรือขยับขยายก็ยังทำได้แต่มันยังทำได้ไม่สุด ยังทำได้ไม่สุดเรียกว่าแบบนั้นนะจ๊ะสถานการณ์การงานของคุณเนี่ยนะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามปรับตัวหรือประคับประคองกับสถานการณ์ไปบางคนอย่างที่บอกว่าอยากจะลาออกจากงานอยากจะวางแผนแล้ววันนี้ไม่อยากอยู่แล้วจริงๆคุณมีทรัพย์นะเป็นคนที่อดีตเนี่ยเป็นคนมีทรัพย์สินเงินทองนะที่ค่ะฐานะดีแล้วก็มีคนครอบครัวคอยหนุนหลังอยู่ค่อนข้างมีฐานะดีนะจ๊ะคือไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินหรอกแต่เงินที่ของเก่ามันจะพร่องมันจะร่อยหรอลงไปนะคะถ้าขยับขยายได้ก็ขยับขยายแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าจะขยับขยายอะไรสักอย่างเนี่ยอย่างที่บอกมันอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบโอ้โหเป็นล่ำเป็นสันร่ำรวยอะไรยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ นะจ๊ะ ไพ่ของคุณเนี่ยนะขอดูว่าจะวางแผนอะไรวางแผนกับการใช้เงินวางแผนกับการปรับตัวคุณอาจจะมีการโยกย้ายบางคนย้ายบ้านย้ายคอนโดย้ายที่อยู่อาศัยหรือกลับไปอยู่บ้านเก่าบ้านเกิดไปภูมิลำเนาเดิมก็ได้หรือบางคนเป็นข้าราชการถึงคราวต้องโยกย้ายถามว่าอยากไปไหมก็อยากไปแต่เสียใจไหมก็เสียใจตั้งตัวไม่ทันเขาเรียกว่าตั้งตัวไม่ทันบางทีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มันแย่อยู่นะมันแย่อยู่นะ มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะจ๊ะความรักมีเด็กเข้ามาไหมคุณรักเด็กหรือเด็กมารักคุณคนที่อายุแตกต่างกัน เรามองถึงความสัมพันธ์ที่เรามีความแตกต่างกันมากถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดใจหรือคุณไปรักคนมีเจ้าของก็ตามคนมีเจ้าของไม่ happy ค่ะหรือตัวคุณเองมีเจ้าของอยู่แล้วหรือใครเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวแต่เราก็รู้ว่าเราไม่สามารถไปกับความสัมพันธ์นี้ได้บางคนอาจจะยุติความสัมพันธ์โดยมีคนเข้ามากั้นกลางในความสัมพันธ์มีคนเข้ามา passion ใหม่มาเต็มของเก่าเป็นของที่เราไม่ต้องการของใหม่เป็นสิ่งที่ดีเรากำลังวางแผนอะไรเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆกับความรักหรือไม่คะ หรือบางคนอาจจะเป็นรักบุตรหลานบริวารก็ได้ลูกเต้าก็ได้หรือบางคนก็เสียเงินเสียทองไปกับครอบครัวค่าเทอมค่าหออะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะเกี่ยวการเสียเงินเสียทองหรือการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็มีสิ่งที่น่ายินดีนะถ้ามีบุตรหลานบริวารไปสอบแข่งขันไปเข้ามหาลัยมีโอกาสได้รับชัยชนะแต่ชัยชนะที่ได้มาเราก็คงจะต้องเสียค่าเทอมหรือเสียใจเหมือนกัน <laughs> ยังเป็นภาระอีกยาวนานที่เราจะต้องเดินไปนะจ๊ะ มาดูคนโสดกันค่ะคนโสดเมษ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดโสดสวยร่ำรวยมากคุณอาจจะได้ของฝันของฝากเป็นลาภที่มาจากการอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ก็ได้ลาภนั้นอาจจะมาหรือไม่คุณก็อาจจะซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าหน้าผมบางคนถ้ามองถึงการไปศัลยกรรมในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะไปศัลยกรรมออกมาสวยงาม คนโสด ยังปิดกั้นค่ะเบื่อแล้วกับคนที่เข้ามาเบื่อกับคนไม่จริงใจไม่มีเด็กมาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะเด็กเป็น อยากได้อยากไปต่อแต่เราก็มีเหตุผลในความสัมพันธ์ว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะคนโสดยังคงอยากจะโสดค่ะเพราะรู้ว่าการกระโดดเข้าไปเล่นกับอะไรนั้นไม่ง่ายความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชัดเจนว่าเรารักกันแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ปะ มันรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาแต่เรารักกันนะจ๊ะแต่มองถึงความเป็นจริงมันจับต้องไม่ได้นะสิเรารักกันโอเคเรารักกันแต่เราอยู่ห่างไกลกันเหลือเกินปัญหาก็เยอะอุปสรรคก็มีชัดเจนบ่ได้ยังชัดเจนบ่ได้ คุณอาจจะเรียกว่าราศีกรกฎราศีเมษราศีมีนราศีมังกรหรือใครก็ได้ที่ไม่ได้เอ่ยนามมานะตรงนี้ รักซ้อนรักสามเส้าเราจะเป็นอย่างไร รักซ้อนรักสามเส้ายังเป็นอะไรที่คาดเดาหรือคาดหวังไม่ได้ค่ะระวังความเจ็บหัวใจระวังการถูกขายฝันหรือความรักของคนบางคนเรารู้สึกว่าเราถูกด้อยค่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะเราเหมือนเรารักเขาแล้วเราวิ่งตามเขาแล้วเขาไม่ให้เห็นค่าเราเลยอ่ะเหมือนเขาไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญหรือว่าเขาอาจจะรู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนเราเป็นคนแบบไหนง้อยังไงเราจะกลับมาประมาณนี้ อ่ะไปดูกันคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ในความรักของคนบางคนค่ะ The Death คือเป็นความรักแต่ความรักอยู่ภายใต้เงื่อนไข ภายใต้เงื่อนไข ที่ ไม่สามารถไปต่อได้เขารู้สึกอย่างไรบางครั้งเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นนะ เขาก็ยังอยากเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นะแต่บางครั้งคนบางคนที่จบไป เขาก็อยากไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขาเพราะในเมื่อถ้าอยู่กันแล้วมันเกิดความขัดแย้งความรักก็มีอยู่เหมือนอยากจากไปทั้งที่ยังรัก แต่มันอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้นะคะเหมือนดีกันทั้งสองฝ่าย เขาคิดยังไงเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเองหรือตัวเขาเขาอยากหาเขาต้องการ ที่จะมีความสัมพันธ์เขาอยากแต่งงานเขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเขาอยากได้คนเติมเต็มเขาไม่ได้อยากได้อะไรที่มันครึ่งๆกลางๆเขารักคุณจริงหรือเปล่าเขารักคุณจริงหรือเปล่า Queen of Cup คิดรักมากคิดเยอะ <coughs> เขารักคุณจริงไหมขออนุญาตดื่มน้ำนะ เขารักคุณจริงไหมหรอ ก็มีความจริงอยู่ในนี้นะ ก็มีความจริงใจมีความอยากไปต่อแต่มันไม่ง่ายค่ะ เหมือนปัญหาเยอะอะความรักนี้บางทีมันก็เกิดมามีเงื่อนไขเยอะไปหึงมากเกินไปหวงมากเกินไปต้องการเวลาต้องการ support เงิน support ใจต้องการมากเกินไปอะมันดูเหนื่อยถ้าเหนื่อยขนาดนี้เขาไม่เอาก็ได้นะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการจบเหรอเขาต้องการอะไรเขาไม่ต้องการอดทนอีกแล้วเหรอเขาต้องการการปรับตัว เขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเราจะจับมือกันไปได้แบบยาวนานเนี้ยเราก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะปรับตัวเข้าหากันอย่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลำบากใจ อะไรก็ตามที่กดดันกันลำบากใจมันไม่ได้มาจากความรักเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากได้คือถ้าเราอยากจะไปด้วยกันนะเราก็ต้องปรับความเข้าใจต้องถอยคนละก้าวต้องปรับตัวเข้าหาและต้องฟังกันบ้าง ในเดือนนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับความรักของคุณ อะไรจะเกิดขึ้นความเครียดความต้องการที่ไม่ได้ ความรู้สึกที่มัน ระวังถ้าคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ไพ่ของการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์หรือไพ่นัยยะสำคัญหนึ่งอาจจะบ่งบอกว่าโอเค ถ้าความรักในไม่ดีใช่ไหมฉันจะตัดสินใจถึงฉันจะอยากได้ถึงฉันจะรักมากแค่ไหนฉันจะตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉันแล้วก็บล็อกใครบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกหัวใจเราเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่ออะไรเพื่อต่างคนต่างไปใช้ชีวิต เพื่อต่างคนต่างมีวิถีเป็นของตัวเองเพื่อที่จะมีแนวทางใครมีแนวทางไหน กับสิ่งที่ตัวเองต้องการเหมือนถ้าอยู่ตรงนี้แล้วรู้ว่ามันไม่มีโอกาสได้สานต่อมันเป็นครอบครัวกันไม่ได้เพราะใครไม่โสดเนี่ยก็อยากให้รู้ว่ายังไงก็รัก อย่างไรก็รักนะแต่ว่าก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเดอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสของการที่จะตัดสินใจได้หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องใหญ่โต ประมาณนี้สิ่งที่คุณควรระมัดระวังก็ประมาณนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่เราจับมือกันไปไม่ได้เราจับผิดมือไหม เราจับผิดมือหรือเรารักผิดคนนะจ๊ะแม่จ๋า อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืม คอมเมนต์ใต้ description box ด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y ที่ใต้คลิปมีไลน์แอดสวัสดีค่ะ